วันอาทิตย์อีสเตอร์ที่ 17 เมษายน 2022 หัวข้อ มองหาพระเยซู ข้อพระคัมภีร์ พระธรรมลูกา บทที่ 24 ข้อ 1 ถึง 4 และข้อ 5 ขอไข่ถึงข้อที่ 8 กล่าวว่า ตั้งแต่เช้ามืดของวันอาทิตย์ พวกผู้หญิงก็นำเครื่องหอมที่จัดเตรียมไว้มาถึงอุโมงค์ พวกนางพบว่าก้อนหินกลิ้งออกจากปากอุโมงค์แล้ว และเมื่อเข้าไปหาก็ไม่พบพระศพของพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้า ขณะกำลังฉงนสนเท่เพราะเหตุการณ์นั้น นี่แน่มีชายสองคนยืนอยู่ใกล้พวกนาง เครื่องนุ่งห่มแพรวๆจนพล่าตา ชายสองคนนั้นจึงพูดกับพวกนางว่า พวกท่านแสวงหาคนเป็นในพวกคนตายทำไม พระองค์ไม่ได้อยู่ที่นี่ แต่ทรงเป็นขึ้นมาแล้ว จงระลึกถึงคำที่พระองค์ตรัสกับพวกท่าน ขณะที่พระองค์ยังอยู่ในแคว้นกาลิลีว่า บุตรมนุษย์จะต้องถูกมอบไว้ในมือของพวกคนบาป และจะต้องถูกตรึงที่กางเขน และวันที่สามจะเป็นขึ้นมาใหม่ พวกนางจึงระลึกถึงพระดำรัสของพระองค์ พวกท่านแสวงหาคนเป็นในพวกคนตายทำไม พระองค์ไม่ได้อยู่ที่นี่ พวกผู้หญิงรู้เรื่องนั้น เพราะเขาเห็นแล้วว่าอุโมงค์นั้นว่างเปล่า แล้วพระเยซูอยู่ที่ไหน ทูตสวรรค์ไม่ได้บอกสิ่งนั้นกับเขา เขาคงต้องค้นหาด้วยตัวเอง แล้วเขาควรมองหาที่ไหน ไม่ใช่มองหาในพวกคนตาย ถ้าเช่นนั้นต้องมองหาในพวกคนเป็น แล้วเขาก็วิ่งกลับไป ทั้งวันที่เหลืออยู่เป็นเหมือนการเล่นเกมซ่อนหา เมื่อคนกลุ่มต่างๆเห็นพระเยซูหรือไม่เห็น คุณสามารถติดตามร่องรอยของพระเยซูจากความชื่นชมยินดีที่พระองค์ทรงฝากไว้เบื้องหลัง คนเหล่านั้นไม่ได้ติดอยู่ในกับดักของความไม่เชื่อและความโศกเศร้าอีกต่อไป พระเยซูทรงอยู่กับเขา ถ้าเช่นนั้นวันนี้เราจะพบพระเยซูได้ที่ไหนไม่ใช่ในหมู่คนตายอย่างแน่นอน เมื่อเรารอคอยการเสด็จมาครั้งที่สองของพระองค์ เราจะพบพระองค์ในหมู่คนเป็น ในหมู่ผู้คนที่วางใจในถ้อยคำของพระองค์ แม้ในยามที่ฟังดูเป็นไปไม่ได้ก็ตาม เช่น เรายกโทษให้เจ้าแล้ว เจ้าเป็นของเรา เจ้าเป็นบุตรของพระเจ้า พระเยซูผู้คืนพระชนทรงทำให้เราเป็นขึ้นมาจากความตายเช่นกันและเราเป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร์ คำอธิษฐาน พระเยซูเจ้า โปรดสถิตอยู่กับข้าพระองค์ตลอดไป และทำให้ข้าพระองค์มีชีวิตอยู่ในพระองค์ อาเมน